เอากะหล่ำปลีมาผัดกับปลาเค็ม อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นปลาอินทรีเค็ม 1 ชิ้นนะคะ ทอดให้สุกเหลืองหอมทั้งสองด้าน แล้วก็ตักขึ้นพักให้เย็นลงค่ะ หลังจากนั้นก็แกะเอาก้างแล้วก็หนังออก บี้ๆเนื้อปลาให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ เวลาผัดออกมาจะได้หอมเค็มทั่วถึงค่ะ ส่วนของกะหล่ำปลีก็ฉีกเป็นชิ้นพอคำแบบนี้ค่ะ แล้วใส่น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อม ใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกสักหน่อย ตามด้วยกระเทียมบุบค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วลงกะหล่ำปลีผัดด้วยไฟแรงค่ะ รีบผัดรีบสุกกะหล่ำปลีจะได้กรอบอร่อยไม่เหนียวค่ะ ผัดพอกะหล่ำปลีสลดลงก็โรยปลาเค็มค่ะ โรยให้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้าเครื่องกับกะหล่ำปลี ง่ายๆแค่นี้ก็ได้มาอีกหนึ่งจานแล้วค่ะ กะหล่ำปลีสุกหวานกรุบกรอบ เผ็ดนิดเค็มหน่อย หอมอร่อยลงตัวค่ะ